สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สาวบ้านป่าพามากิน ลาบหมูน้ำตกค่ะพี่น้องขา ลาบหมูน้ำตกจ้ะพี่น้อง อืมพี่น้องขาดูสิ นี่ ลาบแบบแห้งๆค่ะพี่น้อง ลาบหมูน้ำตกจ้า ยั่วๆเลย อืม นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บลาบหมูน้ำตกนี่ค่ะพี่น้อง มีผักกาดนี่ผักกาดขาวบ้านๆเรานี่ค่ะสวยงามน่า น่าสนุกสนอมนะเนี่ยเพราะว่าบางเนี่ยกรอบมากค่ะพี่น้องขานี่ผักชีลาวค่ะพี่น้องขามาเด้อค่ะ มากิน ด้วยกันจ้าลาบหมูน้ำตกค่ะ ดูสิ กรอบมากเลย มาค่ะ อืม อืม ไม่มีข้าวเหนียวนะ อืม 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 อร่อย อืม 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 ย่างเอง อืม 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 ปุยแม่ย่าง แม่ย่างหมูนะ เนาะ อืม นั่นในเตาก็มี ในเตาอ่ะลูก อืม มีเตาสามชั้นเนี่ย หมูสามชั้นนั่นไงเตาอะ กินเลย อืม น้ำตกหมูนะใครชอบเปรี้ยวก็เปรี้ยวธรรมดาน่ะ ไม่ต้องใส่มะนาวแล้วอร่อยแล้ว ส่วนว่าใส่ มะนาวมันตัด ตัดเครื่อง อืมอร่อย คิดอยากกินมาหลายวันแล้ว ใส่ข้าวคั่ว อืม ไม่มีหมูติดมันนะ อืม อืม อืมกรอบมากอ่ะ ผักกาดขาว บานๆ ไม่มีสารพิษเลยนะผักกาดเนี้ย โอ้ น้องมา อืม อืม หอมแค่ โอ้ อืม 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 น้ำตกแบบแห้งเนาะ อืม โอ้ย อร่อย โอ้โทษค่ะ อืม อืม โอ้เผ็ดเลยทีนี้ มาเออค่ะ งานประจำปี ที่บ้าน ที่ตำบลสวนยาอยู่นะ จัดวันที่ แปดเก้าสิบคิดว่านะ สามวันสามคืน พี่น้องขา งานเยอะนะ อืม อ่ะ อืม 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 ถ้าเป็นเนื้อนะ เนื้อวัวนะ จะไปติดมัน ออกมีเดียมอ่ะ เอามาราดน้ำตกโอ้โหอร่อยมาก